สวัสดีครับ ผมเผดิมภพ สงเคราะห์ KU สี่สิบห้า นะครับ ก็จบทางด้านเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งก็ถ้าจบปีก็คือจบปี สองห้าสามสอง นะครับ ก็ถ้ารุ่นก็คือปีรหัสสองแปด ที่จบก็คือคณะเศรษฐศาสตร์สหกรณ์เนี่ย แน่นอนว่าที่เราไปเรียนตรงนั้นนะครับ โอกาสในการเรียนนะตอนแรกก็ โอ้จะเรียนไปทำไม ปรากฏว่าเรียนเยอะมาก เรียนทุกวิชาเลยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์สหกรณ์ บัญชี การเงิน การตลาด เรียนครบหมดเลย หรือแม้แต่เศรษฐศาสตร์เกษตร ก็เรียนด้วย ซึ่งนี่คือในภาควิชาของคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจเดิมนะ นอกจากนั้นก็คือไปเรียน วิชาอื่นๆ ในภาควิชาอื่นของคณะอื่นๆ ที่ใช้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สถิติ นะครับ ซึ่งจบมาแล้วในช่วงต้นนะครับ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมเรียนเยอะอย่างนี้ แต่ก็ว่าที่เรียนเยอะอย่างนี้ทำให้ ผมประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของทั้งหน้าที่การงาน ทั้งชีวิตส่วนตัว นะครับ เอามาปรับใช้ได้หมดเลย แต่โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นตาประทับของผมในปัจจุบันนี้ และทุกคนก็ตั้งฉายาผมว่าเป็นนักลงทุนหรือผู้แนะนำการลงทุน ที่เป็นสไตล์ Momentum Investor หรือว่า เอ็ม ไอ ชื่อย่อนะ เอ็ม ไอ ถามว่า เอ็ม ไอ คืออะไรก็คือเป็นผู้แนะนำการลงทุนที่เป็นสไตล์ที่เรียกได้ว่า Top Down Investment คือต้องรู้ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่าณตอนนี้ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ควรจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน ก็คือเราต้องรู้วิชาเศรษฐศาสตร์ นะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นยังไง ถัดมาก็คือเราต้องรู้ภาวะอุตสาหกรรม ว่าในสถานการณ์นี้ เราควรจะลงทุนในอุตสาหกรรมไหน มันก็มีวิชาในภาคของของเรา คือเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่เราเรียนการเงินบัญชี เราต้องรู้ว่าหลักทรัพย์ตัวไหนที่แพงเกินไป ถูกเกินไป ดีมากดีน้อยเรโชต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็นกระบวนการของการแนะนำการลงทุนหรือลงทุนด้วยตัวเอง สไตล์ของ Momentum Investor แล้วก็โชคดีคือว่า ในภาพของที่เราเรียนมาเนี่ย วิชาอื่นๆที่นอกภาควิชาหรือภาคคณะเนี่ย อย่างเช่นวิชาสถิติ หรือแม้แต่ภาควิชาของจิตวิทยานะคือการลงทุนก็คือเรื่องของจิตวิทยา ก็เรียนครบหมดเลย แสดงว่าการเรียนของ คณะเศรษฐศาสตร์ ของเราเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็นประตูสู่อนาคตกับ น้องๆ หรือคนที่อยากจะเข้ามาเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมของตาประทับผมคือ เอ็ม ไอ ก็คือไปเรียนต่อปริญญาโท นะครับคณะบริหารธุรกิจการเงิน นะครับตอนที่ ไปเรียนเนี่ยไปทำ มินิวิทยานิพนธ์ เรื่องของเทคนิคอันนี้คือเมื่อสามสิบปีที่แล้ว แสดงว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับมันช่วยทำให้ ผมเป็นอันดับต้นๆนะครับที่ได้รับฉายาเป็น Momentum Investor นอกจากนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีตรงนี้ในเรื่องของความรู้ความสามารถ ยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็น ผู้บริหารระดับกลางระดับสูง ก็คือเรื่องของ การเรียนการสอนของคณะของคณะเราก็คือ ในส่วนของวิชา การจัดการ การตลาด เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับผมก็เลยขึ้นมาเป็นฐานะที่เป็น ฝ่ายบริหารจัดการก็คือปัจจุบันก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย นะครับซึ่งหลักทรัพย์หยวนต้าแน่นอนว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ที่ไต้หวันนะครับได้มอบโอกาสตรงนี้มาให้กับผมนะครับก็แสดงว่าเศรษฐศาสตร์สหกรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะกับคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย ผมคิดว่า ตอบโจทย์นะครับกับการที่เราจะ ไปทำงานเป็นอาชีพนะครับหรือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะ เป็นนักลงทุนก็แล้วแต่ หรือวิชาบัญชีเองก็แล้วแต่เราต้องดูงบการเงิน จัดการเรื่องคน นะครับจัดการเรื่อง การลงทุนต่างๆในบริษัท นะครับซึ่งสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จก็คือได้มีการร่วมลงทุนแล้วตั้งบริษัท หลักทรัพย์แห่งหนึ่งร่วมกับธนาคารกรุงเทพ ก็ถือว่าได้เป็นประโยชน์ที่เราเราเรา เรียนภาควิชา ของการจัดการนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นการที่ความภูมิใจก็คือว่าเราก็ได้เป็น ในส่วนของตัวไปลงทุนไปไปเป็นผู้ถือหุ้น นะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในการการเรียนการสอนผมคิดว่ามันสามารถที่จะปรับใช้ได้หมด นะครับนั่นแสดงว่าณตอนนี้คือ คณะของเราคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย นะครับว่าอยากฝากน้องๆหรือคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผมคิดว่าการเรียนคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมคิดว่า ถ้าอยากจะเป็นอย่างที่ ผมเป็นนะหรืออยากจะทำให้ตัวเองนั้นมีความเจริญก้าวหน้านะครับ ก็อยากฝากไว้กับ คณะเศรษฐศาสตร์ ภาควิชาเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ฝากไว้ครับ